สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักแบบแรนดอมให้ชาวธาตุลมนะคะ ในหัวข้อบล็อกปิดกั้นนะคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อคุณ spark หรือปิ๊งกันแล้วกดเข้ามาดูเนี่ยนะคะ หรือผ่านเข้ามาดูแล้วมันใช่คลิปของคุณนะคะ เราจะมาเช็คจากพลังงานหลักกันนะคะ ว่าพลังงานหลักใช่ไหมนะคะ ลัคนาราศีที่ขึ้นมาตรงนี้โดดเด่นมากๆ ก็คือชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม อันนี้คือที่โดดเด่นที่สุดนะคะ แล้วรองๆลงมานะคะ มันก็จะมีเป็นชาวเอ่อพฤษภนะคะ มีมีชาวพฤษภตรงนี้นะคะ แล้วก็มีชาวธนู ชาวกุมนะคะ แล้วก็มีชาวกันเมถุนนะคะ แล้วก็วันพุธด้วยนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ แล้วพลังงานหลักล่ะนะคะ พลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาบล็อกปิดกั้นจริงๆ สถานการณ์นี้นะคะ มันมีมันมีการแบบตัดสินใจไม่ได้ รวมไปถึงการเลือกไม่ได้ด้วยนะ เออ มัน มันไม่รู้จะเลือกใคร มันตัดสินใจไม่ได้ จะทำยังไงดี นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีนะคะ แล้วก็มีการบล็อกปิดกั้นนะคะ ในบางเคสก็พยายามใช้ sense นะคะ ในสถานการณ์นี้ว่าควรต้องทำยังไงนะคะ แต่ว่าต่อให้พวกคุณบล็อกปิดกั้นกันไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะมันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง มีคนไม่พร้อมในเรื่องของความรัก ยังไม่พร้อมเลือก หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะคบใครจริงจังก็ตามนะคะ หรือว่าเบื่อเซ็งกันก็ตาม แต่เอาว่าพวกคุณยังดูรอกันอยู่นะคะ บล็อกปิดกั้นธาตุลม อี พี นี้ดูยังสนอกสนใจมีแรงดึงดูดต่อกันดูยังรอ ในบางเคสเนี่ยต่อให้บล็อกปิดกั้นกันไป พวกคุณก็ยัง support กันอยู่ เป็นเจ๊ดัน เป็นป๋าดัน เป็นคนที่ทำงานร่วมกันเรียนด้วยกัน หรือว่าเป็นคนที่ยังอยู่ในสถานะสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ยังต้องเชื่อมโยงกันก็เป็นไปได้นะคะ โดยเป็นเหตุจำเป็นเนาะ เรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ใช่เป็นเช่นนั้นอ่าไม่ได้แบบไม่ได้ร่วมงานไม่ได้อะไรข้องเกี่ยวอะไรกันเลย เอาว่าพวกคุณยังมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่เลยนะ เออ มันยังมีแบบ แรงดึงดูดการรอการอะไรอยู่เลยนะคะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานหลักนะคะ ระหว่างคุณกับเขาลองเช็คดูสิคะว่าสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้ามันตรงไปต่อได้เลย แต่ถ้ามันน้อยกว่านั้นอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณจะดูต่อหรือไม่ดูแล้วแต่เลยนะคะ อ่ะทีนี้ออมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้แป๊บนึงก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วเขาจะปลดบล็อกมาคุยกับคุณไหมกรณีถ้าเขาบล็อกคุณนะ เดี๋ยววันที่ เจ็ด มิถุนาสองพันยี่สิบห้านะคะ จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะ คนโสดใช้เสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรัก คนมีคู่มีแฟนใช้ปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น พุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรเทาๆดำๆมาเข้าตัวเราไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ อาจารย์เข็มจะทำยันคาถาเป็นไส้ในปั้นขึ้นรูปและจุดให้พวกเราด้วยนะคะ ผลลัพธ์จึงขึ้นอยู่กับบุคคลเพราะเป็นสายขาวนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวคุณนะ แล้วก็ถ้ามีคู่กรณีก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างกัน นะคะ เพราะสายขาวไงนะคะ มันก็เลยต้องอ้างอิงกับบุญกรรมนะคะ อ้างอิงกับเจ้ากรรมนายเวรกับเทวดาที่ช่วยเหลือดูแลเราด้วยอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าแต่ว่าให้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเป็นการเสริมเป็นการหนุนไม่มากก็น้อยทีเดียวนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ เจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า จะจุดแล้วนะคะ เทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สถานะบล็อกปิดกั้นธาตุลม ออมมองว่าดูเขาตีกับตัวเองหรือเขาสับสนใจมากๆนะคะ หรือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ที่บล็อกกันไปเพราะมันทะเลาะกันมากๆนะ เป็นไปได้ไงว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเออบล็อกกันไปก็ดีแล้ว หรือว่ารับรู้ได้หรือว่ารู้สึกได้ว่าที่เราบล็อกกันเนี่ยเพราะว่าเนี่ย เราทะเลาะกันเราเถียงกันเราไม่ลงรอยกันนะคะ หรือเขาอาจจะรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันคนยุ่งเยอะแยะมากๆเลยเนาะเออคนนั้นคนนี้คนนู้นเข้ามาข้องเกี่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้ไงนะดูวุ่นวายเออดูวุ่นวายดูสับสนนะคะ หรือตัวเขาเองรู้สึกสับสนนะคะ รู้สึกสับสนอลหม่านรู้สึกทะเลาะกับตัวเองนะคะ ในในความรู้สึกที่มีกับคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกได้ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเละเทะมากเลยเนาะจบกันไม่สวยนะคะ มีการแบบถูกหักหลังถูกหลอกถูกโกงอ่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนทำก็ได้นะคะ หรือว่ามันไปต่อได้ยากมากๆเลยเนี่ยข้อจำกัดเยอะแยะนะคะ ติดข้อจำกัดติดเงื่อนไขนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานในลักษณะที่แบบตั้งแต่บล็อกกันไปเขารู้สึกไม่ดีเลยอะโอ้รู้สึกแย่มากๆที่ต้องมีการบล็อกกันเกิดขึ้น รู้สึกสิบดาบคือมันแย่มาก มันเละเทะ นะคะเนาะแสดงว่าเขาต้องต้องต้องรู้สึกว่าแบบโหมัน มันทรมานใจมันอึดอัดมันคับข้องใจมันแย่นะเพราะอะไรเพราะเขาคิดถึงคุณ ความผูกพันมิตรภาพดีๆความทรงจำดีๆอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เขายังคิดถึงคุณยังผูกพันยังแบบ ยังมีการย้อนรอยอดีตถึงคุณอยู่ นะคะแต่อีกนัยยะหนึ่งนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่า สมมุตินะแฟนเก่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งกลับมานะคะแล้วเขาก็เลยจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ได้ค่ะเขารู้สึกว่าเออเนี่ย แฟนเก่าฉันกลับมาตัวจริงฉันกลับมาหรืออะไรก็ได้ฉันก็เลยจำเป็นต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเลือกคนที่มาก่อนเลือกคนที่ เอ่อถูกต้องอะไรเงี้ยหรือว่าเลือกจากความเชื่ออุดมการณ์ศาสนา นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะอีกนัยยะหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่า เขาเหมือนกับจำเป็นต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะใช้เหตุผลของเขานะคะเขาจำเป็นต้องใช้เหตุผลของเขาในเรื่องราวอะไรได้บ้างในการเชื่อผู้ใหญ่ก็ได้เขาจำเป็นต้องใช้เหตุผลเขาในการเชื่อฟังผู้ใหญ่เขาจำเป็นต้องใช้เหตุผลเขาในการทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอุดมการณ์ความคิดความเชื่อนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรู้สึกในบางเคสนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่เขายังระลึกนึกถึงคุณที่เขายังคิดถึงคุณอยู่ที่เขารู้สึกผูกพันกับคุณเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เวลาพูดคุยปรึกษาหารือกันแล้วว่าเออมัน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 โอเคนะคะเนาะเพราะฉะนั้นภาพรวมความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ออมมองว่านะต่อให้เขาจะรู้สึกแย่แค่ไหน อึดอัดคับข้องใจแค่ไหน แต่เขาก็คิดถึงคุณนะคะ ความทรงจำดีๆ หรืออะไรต่างๆ มันเขายังคิดถึงคุณอยู่ แต่เขามีความจำเป็นต้องทำตามเหตุผลของเขาบางอย่างนะคะ มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างรู้สึกสับสนใจหรือตีกับตัวเองมากๆนะ ระหว่างความคิดถึงคุณกับ <coughs> กับการมี barrier หรือว่าการต้องทำตามเหตุผลอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูซิว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเขาเป็นคนปลด เออถ้าเขาเป็นคนบล็อกชาวธาตุลมเขาจะปลดบล็อกนะคะ เพื่อที่จะมาทักทายคุณอ่ะเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะปลดบล็อกนะคะ ต้องบอกตรงๆว่ามีความเป็นไปได้นะคะออมมองว่าเขาเหมือนกับเล่นแร่แปรธาตุหรือว่าเรียนรู้อยู่เป็นอะไรบางอย่างนะคะ เช่น การบล็อกกันในครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดขึ้นก็ได้ เช่นเขาบล็อกคุณไปแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาเยียวยาคุณนะคะ หรือว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันมีถ้ามันมีการบล็อกกันเนี่ยยังไงยังไงซะก็จะต้องมีการปลดบล็อกเพื่อมาเยียวยากัน อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะปลดบล็อกแล้วทักหามีโอกาสเป็นไปได้ มีโอกาสเป็นไปได้บางคนเป็นความจำเป็นด้วยซ้ำในบางเคสเขาไปพึ่งสายมูด้วยซ้ำเนาะพึ่งสายมูการมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางเคสชาวธาตุลมนั่นแหละพึ่งสายมูนะเพื่อดึงเขากลับมาก็ได้นะแต่จากไพ่ถ้าอ่านจากไพ่แบบเพียวๆก็เป็นไปได้นะว่าความผูกพันที่มีอะเนาะนะการที่พวกคุณเป็นแฟนกันเป็นครอบครัวหรือความผูกพันที่มีหรือการงานธุรกิจอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะที่มันยังจำเป็นต้องแบบเฮ้ยค่อยเป็นค่อยไปถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก่อนเพราะว่ายังมีเรื่องที่ยังต้องข้องเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องเรื่องราวเหล่านั้นนี่แหละจะทำให้พวกคุณได้กลับมาเยียวยากันได้กลับมาส่งข่าวทักทายพูดคุยกันอีกอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมีมีความเป็นไปได้ค่ะว่าเขาอาจจะนะคะเป็นฝ่ายปลดบล็อกนะคะเพื่อที่จะทักทายคุณนะคะและอย่างที่บอกยิ่งคุณมีความจำเป็นที่ต้องข้องเกี่ยวกันอันนี้ยิ่งยิ่งโดดเด่นมากนะคะทีนี้แต่ว่าการจะปลดบล็อกคุณต้องต้องใช้เวลานะมันขึ้น Temperance คือต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องแบบอืมต้องแบบยังไงอะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะรีบปลดมาทักไม่ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะอืมอาจจะคิดถึงสุดๆแล้วค่อยทักมาก็ได้ไงนะแล้วกรณีถ้าคุณเป็นฝ่ายบล็อกอ่าเขารอให้คุณปลดบล็อกเพื่อทักหาเขาไหมคะเขารอให้ลมปลดบล็อกเพื่อทักหาไหมเขารอให้ลมปลดบล็อกเพื่อทักหาไหมเขารอธาตุลมปลดบล็อกเพื่อทักหาไหมก็รอคุณปลดบล็อกเพื่อทักหาไหมหรอก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดีจะได้คุยกันเนาะออมว่านะอย่างที่บอกถ้ามีธุรกิจกิจการงานหรือเรื่องราวผลประโยชน์ข้องเกี่ยวกันอะออมมองว่าจำเป็นต้องมาคุยกันนะนะคะเขาก็รอให้คุณแบบเออปลดบล็อกแล้วจะได้มาปรึกษากันจะได้มาคุยกันว่าจะเอายังไงดีอ่าเรื่องการเงินการลงทุนเรื่องลูกอ่าหรือว่าเรื่องอ่าผลประโยชน์ต่างๆที่ข้องเกี่ยวก็ได้ นะคะ แล้วออมรู้สึกได้เลยว่าจริงเขาก็ยังเสียดายคุณอยู่นะคะ เขารู้สึกว่าการบล็อกกันครั้งนี้ การปิดกั้นกันครั้งนี้ มันมีการใช้อารมณ์นะคะ เขาอาจจะเสียความรู้สึก แล้วก็อาจจะเสียดาย ถ้าเขาเป็นฝ่ายใช้อารมณ์เขาก็เสียดายนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีภาพในเชิงเหมือนยังต้องการโอกาสที่จะได้มาพูดคุยปรึกษาหารือกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจจะรอคุณด้วยเช่นกันให้คุณปลดบล็อกทักหาเขานะคะ อ่ะ ข้อความสั้นๆก่อนหมดเวลานะ จะหมดเวลาแล้วนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ เขาบอกว่าคุณกับเขายังเด็ก อายุยังน้อยหรือวุฒิภาวะยังน้อยนะคะ ก็เลยทำให้บล็อกกัน เขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงกับคุณค่ะ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เขารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆเลยนะคะ ถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยาตัวเองแล้วนะคะ เขารอสัญญาณจากคุณค่ะ